ก็น่าสิใหญ่เอาเฮ้ยมันเต็มกระตุก หึ เอามาดิค่ะพัดลมค่ะ ในโมงสาวนางอินโมง อืม คุ้มคุ้ม ป้าเขาคิดแป๊บเดียวเลยนี่
อืม
คุ้มเนาะ ไทยไทยลูก มาละเกิดได้นี้อีก เอามาเมืองนำกัน ทำไมน่ารักอย่างนี้ ยุงก็ยุงเขาได้ ยุงก็ร้ายร้าย เสียงตับ บนรอดดูรอดดิ
เดี๋ยวค่อยอันนี้
ล็อกเป้า ถ่ายเป็นรูปแล้วก็เฮ้ย
อยู่ว่าทวงเด้ออย่าว่าลูกหลานทวงเด้อ
เดี๋ยว คืนนี้จะไป
ลูกหลานบ่เคยพอเด้อ
ลูกหลานยังบ่เคยได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองเขาก็เผลอทาน
ผู้ ลูกหลานบ่ได้ทวงเด้อ
โอ้ยบ่เอาดีกินเสียบมัน
มีเจตนาทวงเด้อ ได้พบได้พอละคักละ
ยันถึงเช้าเนื้อมันแห้งแล้วเบิ่งมันขาวไปอยู่
อืม
เออ
เก็บลงไปสาวเจนนี้โอ้เกือบตอดตีนกูเลยบัดนี้
กูไปทำงานแล้วเดือนหน้าจะเก็บเห็ด
เก็บให้บ่มี ลบลบงัดโปรแท้ ฮ่อ
เออต้องเอามีดเหลี่ยมมา
อืมเสียมันละระวังที่หัวแค่นั้นแหละงัดแห้งคุณเนาะ
อันจันเลยที่ห้องที่ยิ้มแล้วนี่นะอย่าเว้าเด้อมันหมด
แม่นไผ่มาเหยียบเห็ดมา
บ้าแม่ยังบุเขาห้องหมอ
ฝุ่นโดนแล้วบี
คนมาเลาะหาคน
มันฟ้าว โอ้ยเร็วเลยยุง สิเล่นโดนไม่ได้ละ ไงก็โคกนั่นอีกดอกมันนะ ดินมันดี
เออบ่ได้มีอันมีดแหลมมา
อืมตาตีมันนะบ่
ที่เอามีดแหลมมา
เอาไปยังมีดเลย
จีเมาจีเมาเลย
โอ้ยจีมแล้วเสียมโจ๊กอย่างนี้แล้วกลเขา
มือนี่เลย
พอแล้วหักแล้ว
เสานี่แม่ก็เลาะได้จัน มันยังบ่ขึ้นเหรอ
เออมันหักกับผล
แต่บ่ฟังขี้ตาบ่บุบ่ ทำไมเขาน่ารักอย่างนี้นะทุกคน สบายใจบ่มีไฟมากวน มันค้ำแล้วไผสิกล้าขึ้นโคกเขาย่าง กะลำเก้าโมง